สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับนางแม ชาแนลนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นความฝันต้นงวด ความฝันของคนอื่นนำมาฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่านค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความฝันกันเลยนะคะ ฝันแรกค่ะ ผู้หญิงฝันว่าพี่สะใภ้ท้อง แล้วคลอดลูกออกมาเป็นลูกชาย ในฝันท่านได้อุ้มเอาเด็กจากนั้นจึงวางเด็กลงกับพื้น เด็กกลับวิ่งได้เฉยเลย ซึ่งท่านถามพี่ชายว่าเด็กอายุเท่าไหร่ ในฝันเขาตอบว่า 11 เดือน ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ามีคนขโมยโทรศัพท์ของท่าน เลขท้ายเบอร์โทรคือ 4353 แล้วในฝันยังฝันเห็นจระเข้3ตัว เห็นนกคาบที่นอนลอยอยู่บนท้องฟ้า คนฝันท่านแปลตัวเลขเองคือ 703 และ 6114 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าตัวเองได้ไปที่ศาลเจ้าแม่งูจงอางที่พระราม2ในฝันเห็นไหที่เคยล้วงตัวเลขอีกด้วย ตัวเลขที่เคยล้วงได้จริงๆ คือ 905 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าคุณแม่ถูกแทงเสียชีวิต มีเลือดเต็มพื้น ความจริงคุณแม่ยังสบายดี ท่านอายุ 61 ปี บ้านที่ฝันคุณแม่ถูกแทงเลือดเต็มพื้น บ้านเลขที่ 356 ต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าคนที่เสียชีวิตแล้วเขาโกรธหนัก เขาขี่รถออกมาแล้วก็ชนกับรถคนอื่น คนที่ท่านฝันถึงเขาเสียชีวิตเมื่ออายุ 83 ปี รถที่เขาขับในฝันทะเบียน 9490 ส่วนท่านผู้ฝันท่านอายุ 20 ปี ต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าสามีถอดฝาโทรศัพท์ของท่าน รุ่นโทรศัพท์ที่ฝันถึง 92 เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านผู้ฝันมี 2 เบอร์ 7064 และอีกเบอร์ 6539 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าเห็นมอเตอร์ไซค์ของใครก็ไม่รู้ติดเครื่องแล้วเร่งเอง แล้วเห็นทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ในฝันชัดมากเป็นหมายเลข 292 ปัจจุบันท่านผู้ฝันใช้รถทะเบียน 2406 ต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าได้ไปที่บ้านเพื่อน แล้วพากันดื่มได้ซื้อกับข้าวกับแกล้มราคาห่อละ 1 บาท และยังเห็นมอเตอร์ไซค์คันเก่าของคุณแม่อีกด้วย บ้านเพื่อนที่ฝันถึงเลขที่ 305 หมู่ 7 รถมอเตอร์ไซค์คันเก่าของคุณแม่ทะเบียน 3346 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงมีสองความฝัน ฝันว่ามีบิลค่าไฟมาเก็บเรียกยอด 78 บาท และฝันที่สองฝันเห็นสามีเก่าเปิดประตูแล้วลูกบิดหล่น เห็นหนูวิ่งเต็มห้องพระ อยู่ที่บ้านเลขที่ 104/15 แฟนเก่าของท่านที่ฝันถึงเขาอายุ 51 ปี ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าไปที่บ้านญาติแล้วเห็นเขากำลังสร้างบ้านใหม่ เพิ่งจะเริ่มสร้างไม่เห็นบ้าน แต่ความจริงแล้วบ้านหลังนั้น ปัจจุบันไม่ได้สร้างใหม่ บ้านเลขที่ในฝันคือ 147 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้เหรียญโบราณสีทอง 2 เหรียญ เหรียญ 5 บาทและ 2 บาท ท่านผู้ฝันชอบตัวเลขนี้แปลเองได้ 952 และ 052 ฝันต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าขับรถกระบะของพี่ชายลงข้างทางแล้วรถตะแคงล้อหมุน แต่รถไม่เป็นอะไรมาก รถที่ท่านขับในฝันทะเบียน 5329 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่ากำลังซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ และในฝันตัวเองซ่อมไม่ได้จึงให้เพื่อนมาช่วยซ่อมรถแทน รถที่ท่านฝันถึงทะเบียน 3517 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันเห็นตัวเลขในกระดาษ เห็นตัวเลขเรียงกันคือ 1808 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าได้ทะเบียนบ้านใหม่เป็นไม้สี่เหลี่ยม ขนาดเท่ากับทะเบียนรถ และมีแผ่นทองคำติดอยู่ที่เลขทะเบียนด้วย หมายเลขที่ท่านเห็นคือบ้านเลขที่ 49 และในฝันยังมีคนบอกว่าบ้านเลขที่ 49 ตัวเลขสวยจัง ความจริงแล้วบ้านเลขที่ของท่านผู้ฝันจริงๆ คือ 82/1 ฝันต่อมานะคะ ผู้หญิงฝันว่าฝากให้วัยรุ่นขับรถเอาไปจอด จากนั้นแล้วรถหายหาไม่เจอ ในฝันได้ให้พ่อเลี้ยงช่วยกันหา รถที่ท่านฝันถึงทะเบียน 9714 แต่ปัจจุบันท่านผู้ฝันมีรถอีกคันหนึ่งทะเบียน 6372 พ่อเลี้ยงที่ฝันถึงเขาอายุ 79 ปี ต่อมานะคะ ผู้ชายฝันว่าหลานสาวบอกตัวเลข 740 ฝันต่อมานะคะจะเป็นความฝันสุดท้ายของคลิปนี้ที่นางแม่ได้เล่าค่ะ ผู้ชายฝันว่าได้ถวายผ้าห่มหลวงปู่เหรียญอยู่ที่จังหวัดหนองคายสองผืน หลวงปู่ที่ท่านฝันถึงท่านอายุ 93 ปี แนวทางตัวเลขจากความฝันเป็นเพียงความเชื่อและความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ นำมาให้ท่านผู้ชมพิจารณาค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอขอบคุณทุกทุกท่าน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ